ด้วยจิตวิญญาณธรรมศาสตร์ นิธิ เอียวศรีวงศ์ บทความชิ้นนี้นำมาจากเว็บไซต์มหาวิทยาลัยเที่ยงคืน จัดทำในรูปแบบหนังสือเสียงเผยแพร่สู่สาธารณะโดย ebookcantalk เสียงอ่านโดยภัทร ภีรภาส หมายเหตุ บทความนี้มาจากปาฐกถางานเดินประชาธิปไตยเนื่องในวาระ 69 ปี การเปลี่ยนแปลงการปกครอง 2475 24 มิถุนายน 2544 ณ หอประชุมเล็ก ธรรมศาสตร์ โปรยนำเรื่อง เวลานี้สิ่งที่น่ากลัวมากๆไม่ใช่อำนาจรัฐ แต่เป็นอำนาจทุนและธุรกิจที่มันครอบงำเราหมด เราขยับไม่ได้ และถ้าธรรมศาสตร์ที่เคยเป็นหัวหอกของการต่อสู้อำนาจเผด็จการทหาร มาวันนี้ธรรมศาสตร์ต้องต่อสู้กับเผด็จการทุนและธุรกิจ เพราะจิตวิญญาณของธรรมศาสตร์คือการต่อสู้กับเผด็จการ เนิ่นนานหลายเดือนที่เรื่องราววุ่นๆของชาวธรรมศาสตร์เกี่ยวกับการย้ายไม่ย้ายมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์จากท่าพระจันทร์ไปรังสิตเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง เป็นการแตกต่างทางความคิดกระทั่งหมิ่นเหม่ที่จะสรุปได้ว่าแตกแยก หนึ่งในเหตุผลที่ถูกหยิบยกเป็นข้อถกเถียงสำคัญคือเรื่องจิตวิญญาณธรรมศาสตร์ที่มันคืออะไร เป็นนามธรรมเลื่อนลอยหรือมันอยู่ที่ไหน ศาสตราจารย์ดร.นิธิ เอียวศรีวงศ์นักประวัติศาสตร์คนสำคัญจากมหาวิทยาลัยเที่ยงคืน ที่แม้ไม่เคยมีทะเบียน ที่แม้ไม่เคยมีเลขทะเบียนนักศึกษาธรรมศาสตร์แต่ว่าได้อธิบายจิตวิญญาณธรรมศาสตร์ในการแสดงปาฐกถาหัวข้อเดียวกันเนื่องในวาระ 69 ปีการเปลี่ยนแปลงการปกครอง 24 มิถุนายน 2544 ณ หอประชุมเล็กธรรมศาสตร์ได้อย่างชาวธรรมศาสตร์มิอาจไม่ยอมรับ และไม่เพียงเป็นการยืนยันว่าเรื่องของธรรมศาสตร์ไม่ใช่เป็นเรื่องของชาวธรรมศาสตร์เท่านั้น แต่ยังตั้งคำถามลงไปที่กลางใจการจัดการศึกษาในระดับอุดมศึกษาของไทยได้อย่างตรงเป้าที่สุด ดังมีถ้อยแถลงคำต่อคำดังนี้ เนื้อเรื่อง ระยะเวลาประมาณ 10 ปีที่ผ่านมามีการขยายตัวทางการศึกษาอย่างรวดเร็วมาก มีการเปิดสาขาวิชาในสถาบันราชภัฏถึงระดับปริญญาตรี และกำลังขยายไปสู่ปริญญาโท ยังมีเรื่องการผลักดันมหาวิทยาลัยนอกระบบ มีเรื่องของความเห็นพ้องต้องกัน หรือจะเรียกว่าฉันทามติของสังคมไทย ซึ่งอาจจะเป็นครั้งแรกก็ว่าได้ที่เห็นความสำคัญของการศึกษาด้วยการเรียกร้องและผลักดันให้มีการปฏิรูปการศึกษาและอย่างอื่นอีกมากมาย จะเพื่อแก้ปัญหาเศรษฐกิจหรือเพื่อแก้อะไรก็ตามแต่ ฉะนั้นผมเห็นว่าเรื่องของธรรมศาสตร์นั้นเราไม่ควรจะติดอยู่เพียงเรื่องของจิตวิญญาณที่ศักดิ์สิทธิ์เพียงอย่างเดียว ผมคิดว่าเป็นช่วงที่เหมาะที่พวกเราทุกคนจะหันกลับมาทบทวนในด้านอุดมการณ์ของการศึกษาให้ดีๆ และในอุดมการณ์การศึกษาที่เราจะต้องทบทวนอย่างมากนั้นผมคิดว่าตัวหลักการสำคัญมันอยู่ในสิ่งที่ผมเรียก ว่าจิตวิญญาณของธรรมศาสตร์ ถึงแม้จะชื่อว่าธรรมศาสตร์ก็ตามแต่คิดว่ามันน่าจะใช้กับอุดมศึกษาของประเทศเราทั้งหมดได้ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เป็นมหาวิทยาลัยเดียวในประเทศไทยที่ไม่ได้สร้างขึ้นมาเพื่อผลิตคนไปป้อนระบบราชการหรือป้อนบริษัทธุรกิจเอกชน กล่าวอีกในก็คือ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เป็นมหาวิทยาลัยเดียวในประเทศไทยที่ไม่ได้สร้างขึ้นเพื่อตอบสนองต่อตลาดงานจ้าง คือคิดถึงสิ่งอื่นไม่ได้คิดถึงตลาดเป็นหลัก ในเรื่องนี้พระท่านรัฐบุรุษอาวุโสพูดชัดเจนไว้ในการก่อตั้งมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และการเมือง ท่านบอกว่ามหาวิทยาลัยย่อมอุปมาประดุจบ่อน้ำบำบัดความกระหายของราษฎร ผู้สมัครแสวงหาความรู้อันเป็นสิทธิและโอกาสที่เขาควรมีควรได้ตามหลักแห่งเสรีภาพในการศึกษา ผมอยากจะย้ำว่าท่านพูดถึงการแสวงหาความรู้ว่ามันเป็นสิทธิและโอกาสที่ควรมีควรได้ และเราลองย้อนนึกกลับไปที่การตั้งมหาวิทยาลัยอื่นๆทั้งหมดในประเทศไทยมีใครพูดถึงสิทธิพูดถึงการแสวงหาความรู้ว่าเป็นสิทธิอันควรมีควรได้บ้าง แต่หลายมหาวิทยาลัยด้วยซ้ำไปในคำปรารภในการเปิดมหาวิทยาลัยพูดถึงการศึกษาตามอัตภาพ คือหมายความว่าอัตภาพของคุณควรมีการศึกษาเท่าไรก็เท่านั้น แต่ที่นี่เป็นมหาวิทยาลัยแห่งเดียวในประเทศไทยที่พูดถึงการศึกษาพูดถึงการแสวงหาความรู้ว่าเป็นสิทธิอันควรมีควรได้ พูดถึงเรื่องของการศึกษาว่ามีหลักการของเสรีภาพทางการศึกษา ผมคิดว่าเราไม่พบอุดมคติแบบนี้ในจุดมุ่งหมายการก่อตั้งมหาวิทยาลัยไทยที่ใดเลย ถามว่าหลักการอันนี้ยังใช้ได้อยู่หรือไม่ สำหรับผมเองผมคิดว่ายังใช้ได้แต่ควรจะต้องใช้อย่างยิ่ง มีความสำคัญอย่างยิ่งเพราะประเทศไทยเดินเข้ามาอยู่ในทางสองแพร่งที่สำคัญ ถ้าคุณไม่ใช้สิ่งที่ผมเรียกว่าจิตวิญญาณธรรมศาสตร์มองการแสวงหาความรู้ว่าเป็นสิทธิเป็นเสรีภาพที่ทุกคนควรมี แต่คิดว่าการศึกษาเป็นแต่เพียงการสร้างคนสร้างความรู้ไปตอบสนองธุรกิจและรัฐ แต่เพียงอย่างเดียวแล้วผมคิดว่าอนาคตประเทศไทยจะเดินไปอีกทาง การเอาการศึกษาไปเชื่อมต่อกับตลาดนั้นผมว่ามันมีอันตราย เพราะการจัดการศึกษาโดยการเอาตลาดเป็นตัวนำถ้าตลาดมันไม่พัฒนาเช่นอุตสาหกรรมไทยเป็นอุตสาหกรรมสำหรับที่จะซื้อเทคโนโลยี ซื้อแม้กระทั่งวัตถุดิบแล้วเอาแรงงานราคาถูกยัดลงไปในเครื่องจักรเพื่อผลิตออกไปขายถูกๆในตลาดอเมริกาหรือตลาดอะไรก็ตามแต่ ถ้าสภาพของตลาดมันเป็นอย่างนี้ถามว่าเราต้องการมหาวิทยาลัยที่มีคุณภาพไปทำไมไม่จำเป็นเลย เราผลิตวิศวกรเพื่อสามารถไปอ่านคู่มือของเครื่องจักรรู้ว่าจะกดปุ่มตรงไหนได้ก็พอแล้วใช่ไหม เพราะตลาดงานจ้างไม่ต้องการความรู้ของวิศวกรมากไปกว่านี้แล้ว เหตุดังนั้นตลอดเวลาที่ผ่านมาเราจึงมีวิศวกรแคตตาล็อก มีสถาปนิกก๊อปปี้ แม้แต่จิตรกรก็วาดก๊อปปี้เหมือนกันคือไม่ต้องคิดไม่ต้องทำอะไร เพราะตัวตลาดจ้างงานมันไม่ต้องการความรู้มากไปกว่าแคตตาล็อกและก๊อปปี้ เพราะฉะนั้นการเอาการศึกษาไปผูกไว้กับตลาดการจ้างงานมันจึงอันตรายจริงๆไม่เท่านั้นตัวตลาดงานก็ไม่มีโอกาสจะพัฒนาขึ้น จะมีแต่อาเสี่ยซื้อเครื่องจักรมาปั๊มของไปขายในราคาถูกๆเท่านั้นเอง ความสามารถที่จะพัฒนาตัวตลาดก็ไม่มี เพราะบัณฑิตที่ผลิตออกไปนั้น ผลิตเพียงเพื่อจะไปกดปุ่มเครื่องจักรที่เราเอามาจากเมืองนอก ฉะนั้นตัวการศึกษาก็ตกต่ำลงตัวงานในตลาดก็ไม่มีทางที่จะพัฒนาขึ้นได้ และบัดนี้ความสามารถในการแข่งขันอย่างที่ว่ามันหมดไปแล้ว ถึงได้เริ่มหันกลับมาบอกว่าเราไม่ต้องการวิศวกรแบบนี้เราไม่ต้องการสถาปนิกแบบนี้เราต้องการคนที่คิดเป็นเราต้องการอย่างนั้นอย่างนี้ขึ้นมาเพราะรู้อยู่ว่าตลาดจ้างที่มีคุณภาพต่ำแบบนี้ ไม่สามารถไปแข่งขันกับใครในตลาดโลกได้แล้ว เพราะประเทศที่เขาสามารถมีแรงงานต่ำกว่าเรานั้นมีเยอะแยะในเอเชีย แต่หลักการของธรรมศาสตร์นั้นตรงกันข้าม หลักการของจิตวิญญาณธรรมศาสตร์ไม่ได้เอางานจ้างเป็นตัวตั้งแต่เอาความกระหายใคร่รู้ของประชาชนเป็นตัวตั้ง เอาความกระหายใคร่รู้มาถือว่าเป็นสิทธิและเสรีภาพของคนที่สังคมที่เจริญแล้ว ต้องเคารพ มันจึงเป็นคนละเรื่องกันเลย มันจะมีความแตกต่างทางด้านการศึกษาอีกมากระหว่างมหาวิทยาลัยหรือการจัดการอุดมศึกษาที่เอาความกระหายใคร่รู้เป็นตัวตั้งแทนที่จะเอาตลาดงานเป็นตัวตั้ง เพราะในที่สุดถ้าเปรียบกับประเทศอื่นๆในโลกนี้ ที่พัฒนาทางด้านอุดมศึกษามาไกลกว่าเราก็จะพบว่าเขาไม่ได้ให้งานเป็นผู้สร้างบัณฑิตแต่เขาให้บัณฑิตเป็นผู้สร้างงาน ผมอยากจะพูดด้วยว่าตลอดเวลาหลายสิบปีหรืออาจจะเป็นศตวรรษแล้วก็ว่าได้ ชนชั้นนำไทยโดยส่วนใหญ่ค่อนข้างกลัวคนมีความรู้มากๆเพราะถ้าคนมีความรู้มากๆอาจทำให้เกิดความปั่นป่วนวุ่นวายในสังคมการเมืองขึ้นได้ ชนชั้นนำไทยจึงพยายามอย่างยิ่งที่จะทำให้คนที่มีการศึกษา มีพอๆกับความสามารถจ้างงาน กลัวมากที่จะทำให้คนมีการศึกษามากกว่าตำแหน่งงานแต่ความกลัวเหล่านี้ก็ไม่สามารถกำจัดความปั่นป่วนวุ่นวายได้ ในขณะเดียวกันก็ก่อให้เกิดปัญหาการไม่พัฒนาในทุกๆด้านของประเทศสืบต่อมา ถ้าเรายึดในจิตวิญญาณของธรรมศาสตร์อย่างที่ท่านผู้ประสาทการได้แถลงการเอาไว้ คือยึดในหลักสิทธิและเสรีภาพ ทางการศึกษาแล้ว การที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ในเวลาต่อมากลายเป็นมหาวิทยาลัยที่ถูกเรียกโดยทั่วไปว่า มหาวิทยาลัยปิดจะมีปัญหามาก ก็เท่ากับปฏิเสธตัวจิตวิญญาณตั้งแต่ต้นเลย เพราะคุณปิดเมื่อไรก็แสดงว่าคุณไม่รับคนอื่นๆอีกจำนวนมากที่เขาอยากจะเรียนในมหาวิทยาลัย เขากระหายใคร่รู้เป็นสิทธิอันควรมีควรได้ของเขาแต่เผอิญเขาสอบเข้าไม่ได้หรืออะไรก็แล้วแต่เขาก็หมดสิทธิเสรีภาพนั้นไปถูกลิดรอนสิทธิเสรีภาพนั้นไป อย่างไรก็ตามแต่ผมไม่ได้บอกว่าธรรมศาสตร์ต้องกลับไปเป็นตลาดวิชาผมคิดไม่ทันและไม่ทราบเหมือนกันว่าควรจะกลับหรือไม่ควรกลับ แต่ผมอยากจะอธิบายตรงนี้ว่าคำว่ามหาวิทยาลัยปิดรับนักศึกษาซึ่งเป็นภาษาทางการไม่ได้แปลว่าปิดประตูมหาวิทยาลัยให้คนส่วนน้อยในสังคมเท่านั้นที่มีโอกาสเรียน มหาวิทยาลัย เพราะเราสามารถ จัด จำกัดจำนวนนักศึกษาโดยการเปิดประตูมหาวิทยาลัยให้กว้างกว่าที่เป็นอยู่ก็ได้ อย่างน้อยที่สุดเราสามารถเปิดประตูมหาวิทยาลัยได้สองด้านด้วยกัน ด้านที่หนึ่ง การรับนักศึกษาจำนวนที่จำกัดไว้หรืออาจจะรับเท่าเดิม แบ่งประเภทของนักศึกษาให้สามารถรับนักศึกษาได้กว้างกว่าที่เป็นอยู่ อย่างที่สองเราอาจจะเปิดประตูมหาวิทยาลัยสำหรับการสร้างกำลังความรู้และกำลังคนแก่ประชาชนก็ได้ และขอให้เรามาดูว่ามหาวิทยาลัยปิดรับต่างๆรวมทั้งธรรมศาสตร์ในระยะหลังด้วยนี้เปิดประตูสองด้านนี้ให้กับสังคมไทยหรือไม่ ผมขอพูดถึงด้านแรกก่อน ขอให้ย้อนกลับไปคิดเมื่อมหาวิทยาลัยวิชาธรรมศาสตร์และการเมืองเปิดขึ้นในตอนแรกนั้น นอกจากตัวมหาวิทยาลัยแห่งนี้เป็นลักษณะที่เรียกว่าตลาดวิชาแล้ว ขอให้สังเกตว่าคุณสมบัติของผู้มีสิทธิ์ในการสอบเข้ามหาวิทยาลัยแห่งนี้ ประกอบด้วยคนหลายประเภทมากคือ ไม่ใช่เฉพาะที่จบม.8 หรือมัธยมปลายตามหลักสูตรกระทรวงศึกษาธิการอย่างเดียว ยังเปิดให้กับข้าราชการทั้งหมด ตั้งแต่ชั้นเสมียน ซึ่งช่วงที่เปิดมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ขอให้เข้าใจก่อนว่ามีข้าราชการที่ไม่จบปริญญาตรีผมเข้าใจว่าประมาณ 80-90% มากมายมหาศาลเลย คนทั้งหมดเหล่านี้ไม่จบแม้แต่ม.8 ก็เยอะมาก คนพวกนี้มีสิทธิ์ในการเข้ามหาวิทยาลัยหมด ถ้าผู้บังคับบัญชายอม นอกจากนั้นแล้วยังเปิดโอกาสให้สสเข้าเรียนยังเปิดให้ผู้ที่ได้รับการเลือกตั้งเป็นผู้แทนตำบล ซึ่งในช่วงหลัง 2475 จะเป็นผู้ไปเลือกสสอีกทีก็มีสิทธิ์ที่จะเข้าเรียนในมหาวิทยาลัยวิชาธรรมศาสตร์การเมืองเหมือนกัน ทีนี้ถ้าเราจับหลักของสิทธิเสรีภาพทางการศึกษาได้ เราก็จะพบได้ว่าการประเมินว่าใครควรเข้าเรียนในมหาวิทยาลัยเขาไม่ได้ปล่อยให้กระทรวงศึกษาธิการเป็นผู้กำหนดแต่เพียงผู้เดียว ยิ่งคิดถึงว่าการกระจายการศึกษาของไทยมีจำกัดแค่ไหน มหาวิทยาลัยยิ่งปฏิเสธไม่ได้ใหญ่ว่าตัวเองต้องมีหน้าที่ในการประเมินคนอื่นๆที่ไม่ได้จบมัธยมปลายตามหลักสูตรกระทรวงศึกษาธิการเข้าเรียนด้วย เปิดโอกาสให้ความรู้และประสบการณ์ที่เกิดในชีวิต จริงของคนเข้ามาอยู่ในมาตรฐานด้วยและนี่เป็นเรื่องสำคัญมากๆลองคิดถึงผู้นำชาวบ้านที่สามารถสร้างกลุ่มสัจจะออมทรัพย์เก็บเงินได้เป็นร้อยล้านบาทดำเนินกิจการบริการประชาชนดีกว่าที่รัฐบาลใดก็แล้วแต่สามารถให้บริการในด้านสาธารณสุข แม้แต่30 บาทรักษาทุกโรคเพราะแม้แต่การเยี่ยมไข้เขายังจ่ายเงินค่าเยี่ยมไข้ แต่เผอิญว่าผู้นำจบแค่ม.3 จึงไม่มีสิทธิเข้าเรียนมหาวิทยาลัยนี่มันอะไรนะครับทำไมคนที่ทำสิ่งเหล่านั้นได้ไม่สามารถต่อยอดประสบการณ์และความรู้ของเขาไปให้ไกลมากขึ้นกว่าเดิม เพราะอย่างนั้นผมอยากจะพูดว่าสิ่งที่เป็นจิตวิญญาณธรรมศาสตร์มันหายไปหมดในระบบอุดมศึกษาของเราเพราะเรามองมันแคบมากกว่าว่าจะต้องเอาคนจบมัธยมปลายมาฝึกอะไรบางอย่างเพื่อไปกดปุ่มในโรงงานเป็น ถ้าคิดแค่นี้เราจะมองไม่เห็นคนส่วนใหญ่ในสังคมไทยเลย ตรงข้ามกับจิตวิญญาณธรรมศาสตร์ที่มองเห็นคนส่วนใหญ่เป็นหลักก่อน เพราะฉะนั้นมหาวิทยาลัยปิดจึงหมายถึงมาตรฐานที่แคบลงเมื่อเปรียบเทียบกับมหาวิทยาลัยวิชาธรรมศาสตร์และการเมืองโดยเลือกเฉพาะคนที่สามารถทำข้อสอบสอบเข้ามหาวิทยาลัยคนที่จบมัธยมปลายแล้วเอาคนที่เก่งที่สุดเข้ามา ถามว่าคนที่เก่งที่สุดคือคนที่มีโอกาสในชีวิตดีที่สุดใช่ไหม อาจจะไม่ใช่ทุกคน แต่ส่วนใหญ่แล้วใช่ นี่คือความไม่เป็นธรรม และมหาวิทยาลัยก็รู้อยู่เต็มอกว่านี่คือความไม่เป็นธรรม แต่เราก็ทำสืบเนื่องตลอดกันมา คำถามว่าจิตวิญญาณธรรมศาสตร์อยู่ที่ไหน ผมจึงไม่ได้หมายถึงเฉพาะที่นี่แต่ทั้งประเทศไทย จิตวิญญาณนั้นหายไปไหน ในแง่นี้จิตวิญญาณธรรมศาสตร์คือการที่มหาวิทยาลัยเอื้อมมือออกไปสุดแขนเพื่อสัมผัสประชาชนให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ ไม่ใช่หดมือเข้ามาแล้วให้ประชาชนเอื้อมจนสุดแขนเพื่อสัมผัสกับมหาวิทยาลัย ซึ่งมันตรงกันข้ามกับที่เรารู้จักทุกมหาวิทยาลัยในทุกวันนี้ ในอีกด้านหนึ่งที่ผมคิดว่ามหาวิทยาลัยสามารถเปิดประตูได้ คือการสร้างพลังความรู้ให้กับสังคม ผมอยากจะพูดสั้นๆแต่เพียงว่าถ้าเราเอาตลาดงานเป็นตัวกำหนดทิศทางการพัฒนาของอุดมศึกษาของเรา คำถามก็คือว่าคนที่ไม่มีเงินจะจ้างสถาบัน ที่ไม่มีอะไรจะจ้างจะมีใครผลิตความรู้และผลิตบัณฑิตไปป้อนมัน และสถาบันที่ว่านั้นเยอะมากเช่นประเทศชาติเป็นต้น ประเทศชาตินั้นไม่เคยจ้างใครเลย ถามว่ามหาวิทยาลัยไหนในโลกนี้จะผลิตคนและความรู้ไปรับใช้ประเทศชาติแต่แน่นอนบริษัท CP มีเงินจ้างคุณก็ผลิตคนและความรู้ไปป้อนบริษัท CP แต่ประเทศชาติไม่มีเงินจ้าง มีสิ่งที่ไม่มีเงินจ้างอีกมากครับระบอบประชาธิปไตยก็ไม่มีเงินจ้างใคร ใครจะผลิตคนไปป้อนระบอบประชาธิปไตย ไปรับใช้ระบอบประชาธิปไตย สัจจะออมทรัพย์อีกมากมายที่ไม่มีเงินจ้างหมู่บ้านก็ไม่มีเงินจ้าง สหภาพแรงงานเวลานี้ยังไม่มีเงินจ้างธนาคารข้าวไม่มีเงินจ้าง ถ้าคิดถึงการไม่มีเงินจ้างนั้นมีมากมายซึ่งผมคิดว่ามีถึง 80% ของสังคมไทยที่ไม่มีเงินจ้าง และไม่มีเงินซื้อความรู้ของมหาวิทยาลัย มหาวิทยาลัยของเราทั้งหมดจะไม่ต้องตอบสนองสถาบันและกลุ่มคนเหล่านี้เลยหรือกระไร แต่หากเราคิดจะเอาตลาดเป็นตัวตั้งอย่างเดียวเมื่อเป็นเช่นนี้ก็ไม่รู้จะมีมหาวิทยาลัยไปทำไม เพราะไม่สามารถไปตอบสนองใครได้เลย คำว่าตอบสนองในที่นี้ผมอยากจะให้เราย้อนกลับไปดูหลักสูตรของธรรมศาสตร์ หลักสูตรของธรรมศาสตร์นั้นผมคิดว่าเป็นหลักสูตรที่ประหลาดมาก คือเริ่มต้นจากคำถามที่มาจากสังคมไทยเอง ธรรมศาสตร์ในระยะแรกสุดเมื่อเป็นมหาวิทยาลัยวิชาธรรมศาสตร์และการเมือง หรือมทก.ถามว่าอะไรที่สังคมไทยขาดสังคมไทยขาดพลเมืองที่สามารถเข้าไปมีส่วนร่วมในระบอบประชาธิปไตยอย่างมีประสิทธิภาพเขาจึงสร้างหลักสูตรธรรมศาสตร์บัณฑิตวงเล็บมทบวงเล็บปิดขึ้นมา ซึ่งในทัศนะของผมถ้าดูหลักสูตรธรรมศาสตร์บัณฑิตแล้วไม่ใช่หลักสูตรที่ผลิตเฉพาะทนายความอาจจะเป็นทนายความก็ได้เป็นครูก็ได้แต่เขาเรียนหลายอย่างมากเรียนเศรษฐศาสตร์เรียนอย่างอื่นยิ่งถ้าเราดูหลักสูตรตมทก วงเล็บเตรียมมทกวงเล็บปิด เข้ามาผนวกกับตัวหลักสูตรมทบยิ่งจะพบว่าเขาเรียนกว้างมากเรียนนวรรณคดีเรียนอะไรต่ออะไร108เพื่อผลิตพลเมืองที่มีประสิทธิภาพในระบอบประชาธิปไตยซึ่งไม่มีใครจ้าง จะเป็นสิ่งที่ต้องผลิต โดยเริ่มต้นจากการตั้งคำถามจากสังคมไทยทั้งหมดแล้วพยายามสร้างความรู้และคนไปป้อน ไม่ใช่ไปถามว่า CP ขาดอะไร บริษัทเชลขาดอะไร แล้วก็ผลิตคนไปป้อนบริษัทเหล่านี้อย่างที่มหาวิทยาลัยทำหลังปี 2490 เป็นต้นมาจนถึงทุกวันนี้ นี่คือจิตวิญญาณธรรมศาสตร์ จิตวิญญาณของความพยายามจะสร้างความรู้เพื่อเพิ่มพลัง เพิ่มกำลังความรู้ให้กับประชาชน ซึ่งผมคิดว่าแทบจะไม่มีมหาวิทยาลัยแห่งใดเทียบได้เลย เกือบทุกมหาวิทยาลัยมีเรื่องของการจัดการทรัพยากร จะเป็นมหาวิทยาลัยใดๆก็แล้วแต่ แต่ไม่มีมหาวิทยาลัยแห่งใดเลยที่ศึกษาเรื่องการจัดการทรัพยากรชาวบ้าน ฉะนั้นทุกครั้งที่รัฐคิดเรื่องการจัดการทรัพยากร จะคิดอะไรชาวบ้านทำไม่ได้เสมอ ความรู้ที่มหาวิทยาลัยจึงเป็นความรู้ที่จะผลักประชาชนออกไปจากการมีอำนาจโดยไม่ได้ตั้งใจนั่นเอง ซึ่งอย่างที่ผมพูดถึงหลักสูตรมทบนั้น ก็ตรงกันข้าม เพราะผลิตความรู้ขึ้นมาเพื่อดึงประชาชนให้เข้ามามีอำนาจ นี่คือจิตวิญญาณของธรรมศาสตร์ แต่ถ้าธรรมศาสตร์ที่ย้ายไปอยู่รังสิตผมคิดว่าความพร้อมหรือไม่พร้อมไม่ได้อยู่ที่ตัวตึก เพราะหลายที่ของมหาวิทยาลัยมุงหลังคาจะสอนก็ได้ แต่ผมคิดว่ารังสิตนั้นเป็นดงของแรงงานไร้ฝีมือ ธรรมศาสตร์จะไปอยู่ที่รังสิตความพร้อมไม่พร้อมพิสูจน์กันด้วย ธรรมศาสตร์พร้อมที่จะเป็นผู้นำในการสร้างความรู้สำหรับคนหรือแรงงานไร้ฝีมือเหล่านั้นหรือไม่ ความพร้อมของธรรมศาสตร์นั้นอยู่ตรงที่ว่าคุณกลับไปหาจิตวิญญาณอันเก่าได้ไหม กลับไปสร้างกำลังให้แก่ภาคประชาชนได้ไหม ผมคิดว่าตรงนี้อาจจะเป็นหัวใจสำคัญที่สุด ผมไม่อยากเห็นธรรมศาสตร์ถูกจำกัดอยู่ที่ท่าพระจันทร์ และไม่ใช่เพียงแต่ว่าจิตวิญญาณธรรมศาสตร์ควรจะขยายไปที่รังสิตเท่านั้น แต่ผมเสนอว่ามันควรขยายไป3ย่าน ควรขยายไปเชียงใหม่ ควรขยายไปวังท่าพระ ควรขยายไปทั่วประเทศไทยแม้แต่นครนายกสมุทรปราการ เพราะทุกสถาบันหลักล้วนแต่เป็นของประชาชนทั้งนั้น ประเด็นสุดท้ายที่ผมอยากจะพูดก็คือท่าพระจันทร์ ถามว่าจะใช้ท่าพระจันทร์ทำอะไรได้บ้าง ควรมีปริญญาตรีหรือไม่ มีอะไรหรือไม่ ไม่มีอะไรหรือไม่ ผมไม่ทราบทั้งสิ้น แต่ที่แน่นอนไม่มีมหาวิทยาลัยไหนในประเทศไทยที่เหมือนกับธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์ กล่าวคือมันอยู่กลางชุมชน กลางชุมชนที่ไปมาสะดวกด้วย มาทางไหนก็ได้หมด คนทุกชั้นวรรณะมาธรรมศาสตร์ได้หมด นอกจากนั้นแล้วตรงนี้มันมีประวัติศาสตร์การต่อสู้ของประชาชนอยู่เต็มไปหมด นับตั้งแต่สมัยเสรีไทย มันมีเรื่องราวการต่อสู้เพื่อชาติบ้าง เพื่อประชาธิปไตยบ้าง เพื่อประชาชนบ้าง อยู่ตรงนี้แทบจะทุกหย่อมหญ้าของธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์ ฉะนั้นผมคิดว่า ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามแต่ธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์ต้องเป็นศูนย์กลางความเคลื่อนไหวภาคประชาชนตลอดไป จริงๆแล้วผมอยากเห็นมหาวิทยาลัยแห่งนี้ตั้งงบประมาณสำหรับให้ประชาชนเคลื่อนไหวด้วยซ้ำไป เพราะการเคลื่อนไหวเป็นส่วนหนึ่งของการเรียนรู้และมหาวิทยาลัยเป็นส่วนหนึ่งของสถาบันของการเรียนรู้ ผมอยากจะเห็นธรรมศาสตร์เป็นศูนย์กลางการเคลื่อนไหวของประชาชนไม่ว่าจะเป็นการเมืองศิลปวัฒนธรรม หรือเศรษฐกิจก็ตามแต่ ทำได้ไหมที่จะตั้งคล้ายๆกับสังคีตศาลาสมัยก่อนแล้วมีงาน104 ครั้งต่อปีทุกเสาร์อาทิตย์ยกตัวอย่างง่ายๆเวลานี้คนที่อยากเล่นเพลงสตริง ที่ไม่เล่นตามแนวของแกรมมี่และ RS ถามว่าจะเล่นให้ใครฟังได้บ้างไม่มี เพราะไม่มีให้เขาเล่น จะต้องคิดให้ได้ว่าธรรมศาสตร์ เปิดใครอยากจะเล่นอะไรที่ไม่เหมือนกับเขาตลาดเขา เล่นเลยไม่เก็บเงินและยังอาจให้เงินช่วยด้วยเพราะมีงบประมาณแล้วเราช่วยได้ เพราะเวลานี้สิ่งที่น่ากลัวไม่มากไม่มากไม่ใช่อำนาจรัฐแต่เป็นอำนาจทุนและธุรกิจที่มันครอบงำเราหมดเราขยับไม่ได้แต่ถ้าธรรมศาสตร์ที่เคยเป็นหัวหอกของการต่อสู้อำนาจเผด็จการทหารมาวันนี้ธรรมศาสตร์ต้องต่อสู้กับเผด็จการทุนและธุรกิจ เพราะจิตวิญญาณของธรรมศาสตร์คือการต่อสู้กับเผด็จการ จบบทความ ด้วยจิตวิญญาณธรรมศาสตร์นิธิ เอียวศรีวงศ์